เรียนท่านอาจารย์นะคะ แล้วก็ท่านผู้ร่วมฟังทุกท่านนะคะ วันนี้พักขออนุญาตนะคะ ไม่เป็นการบรรยายเหมือนกันนะคะ จริงๆพักอยากแชร์ประสบการณ์ แล้วก็สิ่งที่พักเรียนรู้ วันนี้พักจะไม่พูดถึง Geopark ไหนเลย แต่เราได้ UNESCO Global Geopark มาแล้วสำหรับชาวโคราช พักก็เลยอยากเอา เนื้อหาหรือว่าข้อกำหนดหรือแนวทางที่ยูเนสโกกำหนดถูกไหมคะ เวลาเราจะเอาเขาเรียกว่าเอาสิ่งที่เป็นแนวปฏิบัติของคนอื่นมาปฏิบัติ เราก็ควรจะเข้าใจเขาอย่างชัดเจนใช่ไหมคะ อันนี้พักก็เลยคิดว่าหัวข้อวันนี้พักอยากให้ทุกๆท่านเนี่ยได้อยู่ในจุดที่พักเข้าใจ แล้วก็ลองแชร์กันดูว่าสิ่งที่พักนำเสนอมันมีขาดตกบกพร่องตรงไหนแล้วเราก็คุยกันนะคะ การบริหารจัดการอุทยานธรณีโลกของยูเนสโกอย่างยั่งยืนนะคะ ข้อมูลนะคะพักได้มาจากตัวยูเนสโกเว็บไซต์แล้วก็ guideline นะคะ ซึ่งประกาศปี 2022 ล่าสุดเลยนะคะ ที่จะมาแชร์กัน พักอยากบอกทุกคนตรงนี้นะคะพักก็จะพูดอยู่แค่ 5 เรื่อง 1 เกริ่นนำก่อนนะคะ แล้วก็หลักการของยูเนสโกแล้วก็สิ่งที่ต้องปฏิบัติหลังจากรับรองนะคะพักจะไม่พูดถึงก่อนรับรองเพราะว่ามีคนพูดไปแล้ว แล้วก็มันมีสิ่งที่เราทำมาแล้ว แล้วก็ มันยั่งยืนยังไง เราจะทำยังไงให้มันยั่งยืนนะคะ มันยั่งยืนจุดไหนสั้นๆนะคะ เพราะว่าไม่มีเวลานะคะ ดังนั้นนะคะ พักอยากจะบอกว่าโลกใบนี้จริงๆแล้วอ่ะเราเห็นมาตั้งแต่เด็กน้องๆเห็นแล้วใช่ไหมคะทุกคนเห็นมาตั้งแต่คือพอพักไปทำงานยูเนสโกกับทีมของยูเนสโกไปเรียนมาเนี่ยพักเลยเข้าใจว่าทำไมเราถึงทำเรื่องนี้ เราต้องถอยกลับไปก่อนว่าเนี่ยคือโลกของเรา เรายืนอยู่บนพื้นที่ผิวที่เป็นแบบนี้มันมีหลายชั้นนะคะ เราอาจจะแบบไม่เคย นึกถึงมันเลย แต่จริงๆ หลักการจริงๆมันเป็นแบบนี้ โลกมันเป็นแบบนี้ มันถึงมีการเคลื่อน มันมีการเคลื่อนตัวตั้งแต่ข้างในยันข้างนอกนะคะ ข้างในนะคะ ตรงนี้ของแข็งนี่แข็งกว่า แต่อันนี้คือของเหลวที่มันเคลื่อนไปเคลื่อนมา มันทะลุขึ้นมาบนแผ่นดินได้นะคะ เรารู้จักแต่โลกใบนี้นะคะ ดังนั้นเราอยู่บนโลกใบนี้ เรารู้จักโลกแค่ไหนนะคะ อันเนี้ยสิ่งที่เราต้องย้อนกลับไปนิดนึงทำไมเราถึงทำ Geopark พอเรามาดูนะคะ ทั่วโลกนะคะ ภูมิประเทศเหมือนกันไหมไม่เหมือนกันเลยนะคะทำไมเราถึงทำ Geopark ทำไมเราต้องเป็นเครือข่าย เพราะเราอยากรู้เรื่องคนอื่นบ้างนะคะ ไม่ใช่อยู่ประเทศไทยพื้นที่แบบนี้ภูเขาเควสตาก็มีแต่เควสตาจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะคะ มันมีเรื่องราว มันมีประวัติศาสตร์ มันมีที่มาที่ไปทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ทำไมถึงเป็นคลองแบบนี้ทำไมหินเป็นสีนี้ทำไมภูเขาเป็นรูปแบบนี้นะคะ ดังนั้นนะคะ สิ่งเหล่านี้มันมีที่มาที่ไปนะคะ แม้กระทั่งเนี่ยนะคะมันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันแยกนะคะ มันเกิดอะไรขึ้นทำไมรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้ และอันนี้มันเรียกว่าอะไรนะคะ เราบอกว่าเราอยู่ประเทศไทย แต่เชื่อไหมในอนาคตเราอาจจะอยู่ประเทศนั้น แล้วเกิดแผ่นดินไหวแล้วเกิดภูเขาไฟระเบิดโดยที่เราก็ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไร อันนี้ไม่ได้นะคะ ตอนนี้เราเป็นยุคนี้แล้วเราต้องรู้ทุกอย่างนะคะ แล้วนะคะลงไปใต้ดินอีกนะคะ ก็ยังจะมีซากดึกดำบรรพ์เหล่านี้นะคะ บางทีถ้าเราไม่รู้จักเมื่อก่อน เพราะว่าพักจบวิศวกรรมเคมี พักจบบริหารธุรกิจ พักไม่ใช่นักธรณี I'm not geologist. I don't know. I mean, before I work with the geopark, I have never known that this is the bone, the dinosaur or the fossil. I don't know that. I just thinking it's a stone.
Dinosaur from Niger.
<laughs>
In Africa.
From Africa, right? Yeah. I just would like to show that this is a fossil under the ground. If we don't know or we don't work with the geopark, we don't know that นะคะ เราไม่รู้เลยนะคะ แล้วทุกคนก็ไปขุดมันนะคะ ไปขุดมันไปพังมันนะคะ โดยที่ไม่รู้เลยว่าคุณค่าของมันมากมาย มันคือเขาเรียกว่า memory of the earth นะคะ หลายๆคนนะคะก่อนที่จะมาเป็น Geopark พักโชคดีทุกท่านจำดรแมรี่ลุยส์ฟรายได้ใช่ไหมคะ ท่านอะมาท่านเป็นผู้บุกเบิกในรุ่นแรกเลยนะคะ ยุคแรกเลยนะคะ แต่ก่อน Geopark ในบริเวณของเยอรมันแล้วก็ของฝรั่งเศสเนี่ยนะคะ มีการท่องเที่ยวอยู่แล้วในสมัยก่อนนั้นนะคะ การทัศนศึกษาเนี่ยไปตามแหล่งท่องเที่ยวแหล่งที่มีเพชรพลอยหรืออะไรเงี้ยเยอะๆ ไปเพื่ออะไรเพื่อสะสมทำให้เกิดการทำลาย แล้วก็ขนออกไปนอกพื้นที่กันเยอะแยะมากมาย มีการทำวิจัยเรื่องนี้ว่ามีผลกระทบในเรื่องของมรดกทางธรณีวิทยามาก พักจะเล่าให้ฟังนะคะว่าอันเนี้ยดรมาริลุยไฟเนี่ยนะคะมาจาก Geopark แห่งนี้นะคะ Vulcan Nifle นะคะปี 1994 ตั้งนะคะเป็นอุทยานแห่งแรก เราโชคดีมากที่ได้เรียนรู้จากดรฟรายนะคะ อันนี้แห่งที่2นะคะเป็นรุ่นบุกเบิกเลยดรโพเซอร์โซรสนะคะแล้วก็ที่ฟรานซ์นะคะก็คือฮุตโพเวนโพโฟเวน นะคะฝรั่งเศสจากโดยเคลื่อนกีมาตินีนะคะผมขาวๆจำได้เนาะส่วนอันที่3นะคะเมสตราโก
Good.
โอเค
Perfect.
นะคะท่านดรลุอิสมาจากที่นี่นะคะท่านมาจากที่นี่ ดังนั้นเราทุกคนตอนนี้นะคะเราเรียนจาก founder ของ Geopark ทั้งหมดเลยนะคะท่านก็มาอยู่กับเราวันนี้นะคะ ดังนั้นนะคะ Geopark จริงๆแล้วเนี่ยนะคะถ้าเกิดสมมติว่าเราไปดูที่ฝรั่งเศสนะคะของดรกีมาตินีนะคะท่านจะมีแบบว่าแบบกำหนดนะคะเป็นข้อกำหนดเลยนะคะว่า Geopark จะต้องมีลักษณะของทางธรณีวิทยาที่แบบเยอะมากนะคะที่นี่เป็นเขาเรียกว่าเป็นพิพิธภัณฑ์นอกอาคารนะคะที่มีซากแอมโมไนต์มากที่สุดเลยนะคะในโลกและมีพื้นที่ค่อนข้างเยอะมากนะคะมีความสวยงามนะคะแล้วก็นี่ลักษณะของประเทศเขาลักษณะของพื้นที่นะคะเขาจัดกิจกรรมอะไรคือการท่องเที่ยวเชิงธรณีเนี่ยนะคะเขาจะพาไปเที่ยวดูถ้ำนะคะดูวิวดูหินนะคะโดยใช้รถยนต์รถจักรยานยนต์เดินนะคะหรือว่าการปีนเขาปีนป่ายนะคะอันนี้คือลักษณะของการท่องเที่ยวใน Geopark นะคะหรือว่าการที่แบบไปเขาเรียกว่าอะไรนะไป adventure กันนิดหน่อยนะคะจะเป็นแบบนั้นนะคะดังนั้นนะคะอันนี้คือที่มาที่ไปว่าทำไมเราถึงทำ Geopark เรานึกถึงจินตนาการว่าโคราชเป็นยังไงแล้วนึกถึงบ้านท่านที่ท่านกำลังทำ Geopark เนี่ยมันมีลักษณะแบบนี้ไหมเรากำลังจะเล่าเรื่องราวแบบนี้นะคะพอเรามองว่าพื้นที่เรามีความเหมาะสมแล้วนะคะเรากำหนดเขตพื้นที่ เราขีดพื้นที่ก่อนท่านจินตนาการ Geopark ของท่านนะคะขีดพื้นที่ก่อนเลยว่ามันจะต้องมีพื้นที่ที่แน่นอนและเป็นผืนเดียวห้ามเป็นต่องเป็นติ่งเป็นแบบเป็นแผ่นนี้อันนึงแผ่นนี้อันนึงไม่ได้นะคะต้องเป็นผืนเดียวกันมีขอบเขตชัดเจนจะเอาเขตอำเภอก็เขตอำเภอเขตจังหวัดก็เอาเขตจังหวัดแต่ไม่ควรใหญ่ ควรเล็กๆ ประมาณ 1,000 ถึง 2,000 ตารางกิโลเมตร เพื่อการบริหารจัดการง่าย และการตั้ง geopark ที่เร็วที่สุดและง่ายที่สุดนะคะ ทีนี้พักยกตัวอย่าง อันนี้พักชอบของ Haute Provence นะคะของดรกีมาตินีพักยก วันนี้พักจะยกตัวนี้มา เพราะว่าท่านเป็นผู้บุกเบิก ดังนั้นสิ่งที่ท่านทำเนี่ยเราเรียนรู้ได้นะคะ ไม่ต้องคิดเยอะนะคะ อันนี้เว็บไซต์ของท่านนะคะ Geopark เนี่ยการที่เราจะเป็น Geopark โลกเราต้องมีกำหนดขนาด Geopark ที่มีขอบเขตชัดเจนนะคะ มีลักษณะทางธรณีวิทยาที่เป็นเรื่องราวเดียวกันนะคะ ขนาดเหมาะสมกับการดำเนินกิจกรรม เห็นไหมกิจกรรมทั้งหมดมันจะต้องอยู่ในนี้ มันมีกำหนดเส้นทางการเดิน มีสีเขียวสีม่วง สีส้มนะคะ แล้วในนี้ก็ต้องประกอบไปด้วยกิจกรรมต่างๆนะคะ ที่สำคัญแหล่งธรณีที่เรากำหนดขึ้นขอบเขตอุทยานธรณีที่เรากำหนดขึ้น จะต้องบรรจุ geosite ทั้งหมดในนี้นะคะ มันต้องอยู่ในนี้เท่านั้น International Significance ก็ต้องอยู่ตรงนี้ แล้วมีการบริหารจัดการแบบรวมๆจะต้องประกอบไปด้วย 1สำคัญนะคะ keyword นะคะ คุ้มครอง มีการศึกษานะคะ ศึกษาหมายความว่าส่งเสริมให้เด็กๆเนี่ยเข้าไปเรียนรู้การคุ้มครองคือมีการปกป้องคุ้มครองตามกฎหมายของประเทศนั้นๆ มีการศึกษาพาเด็กไปเรียนรู้เปิดหลักสูตรเรียนกิจกรรมต่างๆ มีการวิจัยและพัฒนาอย่างยั่งยืน หมายความว่าคนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยจะต้องมามีส่วนในการบริหารจัดการแล้วก็ใช้ประโยชน์นะคะ อันนี้คือ keyword วันนี้พักเอามาจาก keyword นะคะ พักยกตัวอย่างของยูเนสโกการบริหารจัดการนะคะ อุทยานธรณีเนี่ยจะต้องมีหน่วยบริหารจัดการที่จัดตั้งขึ้น เป็นลักษณะสถานะตามกฎหมายภายใต้กฎหมายของประเทศนั้นๆ และมีความพร้อมในการบริหารจัดการในที่นี้ก็คือมีอุปกรณ์มีเงินนะคะ มีบุคลากรสำคัญมากเงินบุคลากร แล้วก็ในเรื่องของทรัพยากรอื่นๆ เช่นมีคนที่จะลงไปพัฒนา infrastructure ต่างๆ มีเจ้าหน้าที่นะคะ ของอุตโพเวนเนี่ยนะคะเขาบอกว่ายูเนสโกของ geopark ของเขาเนี่ย Service of อำเภอจังหวัดนี้นะคะ จังหวัด Alps something <laughs> agglomeration right <laughs> แล้วก็เขาบอกว่า geopark ของเขาเนี่ยนะคะเป็นหน่วยบริการของจังหวัดนี้นะคะ มีการบริหารจัดการนะคะ โดยที่ intermunicipal นะคะ แล้วก็ agreement นะคะ ก็คือมี3เขตของเทศบาลเนี่ยนะคะ มาลงนามร่วมกันนะคะ แล้วก็บริหารจัดการโดย council นะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะว่าในการบริหารจัดการเนี่ยมันไม่ได้มีเทศบาลอย่างเดียว มันเป็นอะไรก็ได้ที่มันจะต้องมีต้นฉบับ อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูนะคะว่า 3 เทศบาลเขามานั่ง MOU กัน เขาถามว่ารับผิดชอบอะไรนะคะ เขาตั้งเป็น council ขึ้นมา เป็นสภา รับผิดชอบในการดำเนินการงบประมาณ และดำเนินการลงทุน ประสิทธิภาพ และการจัดการพัฒนาส่งเสริมการท่องเที่ยววัฒนธรรมนะคะ พวกนี้นะคะ ก็คือพูดง่ายๆทำการบริหารจัดการ Geopark โดยใช้คณะกรรมการนะคะ อุทยานธรณีโลกนะคะเชื่อจะต้องนะคะ จะต้องพอเราพัฒนาอุทยานธรณีโลกแล้วมีสถานที่มีพื้นที่แล้วนะคะ มีหน่วยบริหารแล้ว จะต้องเชื่อมโยง story เห็นเหมือน Khorat Geopark เราใช่ไหมคะ เราเชื่อมโยง story หมดเลยนะคะ ในเรื่องของธรณีวิทยาวัฒนธรรมและก็ธรรมชาติ อันนี้เราทำอยู่นะคะโคราชส่วนที่อื่นนะคะ เราลองดูซิว่าเราทำไหมนะคะ ให้ ให้เพื่ออะไรนะคะเพื่อสร้าง awareness นะคะเพื่อสร้างความตระหนักนะคะในเรื่องของการความรู้โอ้ภาษาไทยความรู้ความเข้าใจในเรื่องกระบวนการทางภูมิศาสตร์นะคะการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศหรือ climate change นะคะธรณีพิบัติภัยนะคะแล้วก็ในเรื่องของการใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืนเหมือนที่เกลือนะคะเป็นเรื่องของการใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืนไม่ได้ตั้งโรงงานแต่การใช้ด้วยชุมชนนะคะยังทำยังไงจะยั่งยืนแล้วก็วิวัฒนาการการมีชีวิตของคนที่นั่นแล้วก็ที่สำคัญถ้าเรามีชนพื้นถิ่นในบริเวณนั้นเราต้องเอาเขาเข้ามามีส่วนร่วมในตรงนี้ด้วยนะคะอันนี้นะคะก็คือในเรื่องของธรณีพิบัติภัยถ้าเราอยู่ในประเทศไทยเราไม่มีภูเขาไฟเราอาจจะเห็นแลนด์สไลด์บ้างนะคะเราอาจจะเห็นสึนามิจำได้ไหมคะเรือไปอยู่บนบกแล้วนะคะมันเกิดจากอะไรสึนามินะคะดังนั้นอันนี้คือธรณีพิบัติภัยนะคะซึ่งเกิดขึ้นได้ดังนั้นนะคะอุทยานธรณีบางแห่งนะคะนอกจากมีกิจกรรมเหล่านั้นมีการบริหารจัดการเรียบร้อยแล้วมันก็อาจจะไป overlap กับ มรดกโลกแล้วก็พื้นที่สงวนชีวมณฑล นะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่มันไปซ้อนทับกันนะคะจะต้องอธิบายได้ว่านะคะมันเพิ่มมันมีมูลค่าเพิ่มนะคะอย่างไรกับทั้งสอง Geopark เนี่ยนะคะจะเอา2แบรนด์เนี่ยมาสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับเราได้ยังไงแล้วก็เรามีแผนในการทำงานร่วมกันยังไงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะในพื้นที่ Geopark องค์กรบริหารที่กล่าวไปแล้วเนี่ยนะคะจะต้องเอาชนพื้นเมืองและชุมชนมาเป็นกรรมการนะคะอยู่ในทีมบริหารด้วยนะคะแล้วจะต้องเอาแผนของชุมชนเนี่ยนะคะเข้ามารวมกับแผนของการบริหารจัดการ Geopark ช่วยกันทำแผนเสร็จแล้วก็ต้อง implement แล้วก็ไปทำร่วมกันนะคะแล้วก็ติดตามดำเนินผลดูติดตามผลนะคะเพราะว่าพวกเขาเนี่ยอยู่ในพื้นที่นะคะพวกเขาเป็นคนที่ต้องดูแลมรดกของเขานะคะแล้วที่สำคัญประโยชน์เกิดจากพวกเขาด้วยนะคะแล้วก็ในเรื่องขององค์กรท้องถิ่นนะคะถ้ามีหน่วยงานที่มีอำนาจในระดับท้องถิ่นหรือระดับภูมิภาคเนี่ยก็ต้องเอามาด้วยนะคะแล้วที่สำคัญองค์ความรู้ของท้องถิ่นเนี่ยจะต้องมีการอนุรักษ์นะคะแล้วก็จะต้องมีการเอามาใช้ในการที่จะในเรื่องของการบริหารจัดการควบคู่กับความรู้ทางวิทยาศาสตร์นะคะ อันนี้อุทยานธรณีโลกจะต้องมีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะคะและก็แนะนำนะคะข้อแนะนำแล้วก็ทำโครงการร่วมกับ Geopark อื่นๆอันเนี้ยพอเราเป็น Geopark โลกเมื่อไหร่ปุ๊บนะคะเราต้องทำนะคะแต่ Geopark ที่อยู่ใน การที่อยู่ในกระบวนการอย่างเช่นขอนแก่นมันมีข้อกำหนดอยู่ว่าคุณต้องทำตัวเป็น UNESCO Global Geopark ก่อน1ปีดังนั้นคุณก็ต้องเริ่มทำกิจกรรมกับ Geopark ในประเทศของคุณด้วยนะคะการเป็นสมาชิกเครือข่ายอุทยานธรณีโลกเป็นข้อบังคับนะคะ อันนี้เราจะต้องมีการเป็นสมาชิกนะคะที่สำคัญข้อนี้นะคะการที่เราหินร้านหินนะคะกรรมการ Geopark ผู้บริหารไม่ควรไปยุ่งหรือไม่ต้องไม่มีส่วนในการค้าขายหินโดยเด็ดขาดไม่ว่าหินนั้นจะมาจากแหล่งใดก็ตามนะคะถือว่าเป็นข้อห้ามถือว่าเป็นข้อที่ละเมิดไม่ได้ยกเว้นเรื่องของเพื่อการศึกษาเก็บได้นะคะแต่ถ้ามีการค้าแบบถูกต้องตามกฎหมายของประเทศนั้นนะคะสามารถที่จะเป็นข้อยกเว้นได้ทั้งนี้ต้องอธิบายนะคะเป็นข้อข้อไปนะคะแต่ว่านะคะผู้บริหารหรือผู้ที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับ Geopark ห้ามนะคะดังนั้นโดยสรุปนะคะการที่เราจะมี Geopark ที่ยั่งยืนนะคะมันก็จะต้องมีองค์ประกอบโดยสรุปนะคะอันนี้มีดร.มาติน่าได้ทำไว้นะคะว่าในเรื่องของการที่เราจะมี Geopark แล้วก็มีการบริหารจัดการอย่างยั่งยืนเนี่ยนะคะ อันดับแรกเราต้องมีแผนนะคะ อย่างที่พักบอกไปแล้วต้องมีบริหารแล้วก็แผนต้องรวมกับชุมชนเข้ามา มีแผนบริหารจัดการแผนเขาเรียก strategic นะคะ ก็คือแผนกลยุทธ์นะคะ นอกจากนั้นนะคะ ก็จะต้องมีการแบ่งปันความรู้กันทั้งในระดับ Geopark ในหน่วยบริหารด้วยกัน ทั้งระดับ Geopark ในพื้นที่ แล้วก็ Geopark โลก เราต้องเรียนรู้จากคนอื่นนะคะ แล้วเราก็แบ่งประสบการณ์เราให้คนอื่นด้วย ไม่ใช่ว่าฉันรู้ฉันเก็บไว้คนเดียว ฉันเธอห้ามลอกฉันนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าเราทำ sustain นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะจะต้องมีการบริหารจัดการในเรื่องของธรรมชาตินะคะที่มีการบริหารจัดการที่ชัดเจนที่สำคัญต้องมีการอนุรักษ์ ดังนั้นแหล่งต่างๆที่หนูเห็นนะคะ เราต้องช่วยกันอนุรักษ์นะลูก แถวๆบ้านเรานะคะ แล้วที่สำคัญทุกอย่างที่เราทำแผนบริหารจัดการ งบการเงิน งบการจัดการ งบอะไรก็แล้วแต่ หรือว่าการทำงานก็แล้วแต่มีแผนต้องมีชุมชนอยู่ในแผนนั้นด้วยนะคะ เอาเขามาทำงานกับเรานะคะ แล้วก็อยู่ไปด้วยกันนะคะ เป็นในเรื่องของการมีส่วนร่วม ที่สำคัญในเรื่องของการท่องเที่ยว เราไม่ได้ไปทำ mass tour ทำ mass ทำเป็นแบบเหมือนนักท่องเที่ยวเยอะๆ แต่เราต้องการนักท่องเที่ยวคุณภาพ ดังนั้นนะคะ ปลายทางก็คือที่แหล่งต่างๆเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดนักท่องเที่ยวที่เข้าในพื้นที่ไม่ให้มากเกินไปหรือน้อยเกินไปนะคะ อันนี้นะคะพักเอามาจากดร เป็นบอร์ดของยูเนสโกนะคะของดรมาติน่านะคะทำไว้นะคะ เมื่อได้รับการรับรองแล้ว อันนี้สำคัญ อันนี้เป็นสิ่งที่เราก็ต้องทำไป ทุกคนบอกว่าได้รับการยูเนสโกแล้วเอาโลโก้มาใช้เลยได้ไหม ไม่ได้นะคะ อันดับหนึ่งนะคะอาจารย์ประเทืองเนี่ยจะต้องได้รับการจะต้องยื่นสมัครเป็นสมาชิกก่อน ได้รับการรับรองยูเนสโกคนละเรื่องกับการเป็นสมาชิกเครือข่ายนะคะ พอได้รับการรับรองเป็นยูเนสโกปุ๊บ อาจารย์ประเทืองจะต้องยื่นนะคะไปที่ professor Soros หรือว่าประธานของเครือข่ายว่า ฉันจะสมัครเป็นสมาชิกของเครือข่ายนะ you แล้วฉันจะไปสัมมนากับ you นะ ฉันอยากแลกเปลี่ยนกับ you นะ อะไรประมาณนี้นะคะ อันที่สองจะต้องแจ้งชื่อผู้ที่จะประสานงานนะคะ เขาจะไม่ประสานสเปะสปะพักกพรบ้างอาจารย์ประเทืองบ้างอนุบ้างเขาจะไม่นะคะ เขาจะคุยกับคนคนเดียวนะคะ แล้วอันที่3นะคะก็จะต้องส่งกรรมการเข้าร่วมประชุมนะคะเป็น Assembly Board แล้วก็อันที่ 4 ก็คือเป็นในเรื่องของเขาเรียกว่า General Assembly นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็คือประสานเครือข่ายเราอยู่ภูมิภาคของเอเชียแปซิฟิกเราก็ประสานกับเอเชียแปซิฟิกที่จะเป็นคนให้consult เรา มันมีเครือข่ายอยู่ 5-6 อันมีเอเชียแปซิฟิกมี European นะคะ หรือว่ามีแอฟริกานะคะ แล้วก็อเมริกาละตินอเมริกานะคะ แล้วก็ขั้นตอนที่ 5 เราอ่ะได้ Geopark รับรองมาแล้วอ่ะ เราอ่ะได้รับรองฟรี แต่การทำงานร่วมกับเครือข่ายไม่ฟรี เราต้องจ่ายประมาณ 1,500 ยูโร น่าจะประมาณ 70,000ไหมคะ ประมาณนั้นแหละ ดังนั้นในห้องนี้ก็อาจจะคนละ100นะคะ มันก็จะครบพอดีนะคะ <laughs> นะคะ ก็เราต้องสมัครสมาชิกเครือข่าย ดังนั้นนะคะทำไมเวลาที่เราเป็นเครือข่ายของ Geopark เราต้องจ่ายค่าสมาชิกหรืออะไรก็แล้วแต่ เหตุผลก็คือ Geopark ต้องรวบรวมตรงนั้นอะไปจ่ายให้กับเครือข่ายระดับโลก เราก็ใช้ประโยชน์จากเขาอีกทีหนึ่งนะคะ ในการที่จะร่วมหาความรู้หรืออะไรแลกเปลี่ยนกับเขา แล้วก็ GGN จะส่งเอกสารมาให้นะคะ ว่าเราเป็นสมาชิกเรียบร้อย หลังจากนั้นเราจึงจะใช้โลโก้ยูเนสโกกับโลโก้ของ Khorat Geopark ได้ เราใช้ไม่ใช่ใช้เพื่อการพาณิชย์ ใช้เพื่อการประชาสัมพันธ์ของสำนักงาน Geopark เท่านั้น โอเคไหมคะ เพราะว่ามันเป็นหน่วยงานของรัฐนะคะ เขาไม่ได้ให้การรับรองเพื่อในเรื่องของการพาณิชย์ ดังนั้นถามว่าถ้าเราทำพวกนี้แล้วมีคนถามในโคราชเขาก็ตั้งฟอรัมขึ้นมาเลยว่าการได้รับการรับรองโดย UNESCO แล้วได้ประโยชน์อะไร คนโคราชได้ประโยชน์อะไรนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือสังคมนะคะ ถ้าเราได้มีโอกาสได้ทำงาน Geopark จริงๆ แล้วคนที่อยู่ในสังคมที่แบบเป็นชุมชนนะก็มีโอกาสที่จะทำกิจกรรมต่างๆนะคะ แล้วก็ลดการเหลื่อมล้ำนะคะ เกิดการพัฒนาชุมชน เกิดการเรียนรู้สร้างความตระหนักหวงแหนในมรดกของพื้นที่นะคะ แล้วก็มีความตระหนักด้านธรณีพิบัติภัย ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมลดการใช้ทรัพยากรนะคะ แล้วก็การปล่อยมลพิษนะคะ ลดสิ่งเหล่านี้นะคะ แล้วก็การคุ้มครองความหลากหลายทางชีวภาพนะคะ ตระหนักรู้เรื่องความเปลี่ยนแปลงเรื่องของ climate change นะคะ เกิดการจ้างงานนะคะ ในเรื่องของ economic เกิดการจ้างงานนะคะ เกิดแหล่งเรียนรู้เพิ่มรายได้จากอาชีพเสริม แล้วก็มีรายได้หมุนเวียนในชุมชน เกิดอาชีพใหม่นะคะ อันนี้คือสิ่งที่เราคิดว่านะคะ เราพักกับแปลงออกมาจาก Sustainable Development Goal เป็นภาษาง่ายๆนะคะ วันนี้ถ้าทุกคนอยากได้ข้อมูลที่มันวิชาการกว่านี้นะคะ เข้าไปดูในเว็บไซต์ของ UNESCO ได้เลย แต่อันนี้พักแปลงออกมาเป็นภาษาง่ายๆ ที่เราจะคุยกันได้ง่ายๆนะคะ เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน แล้วก็เพื่อที่จะให้เห็นภาพการเป็น UNESCO Global Geopark ที่ยั่งยืนในอนาคต โดยเฉพาะโคราชของเรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ